Morant against McConnell. Pick and roll. Morant. Oh, my word! Holy cow! Oh my partner.
โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะกับช่องยัดห่วงนะครับผมวันนี้เป็นการพบกันระหว่าง New York Knicks เปิดบ้านและการมาเยือนของ Indiana Pacers เวลาเจ็ดโมงของพรุ่งนี้เช้าด้วยนะครับแล้วมาดูฝั่งทาง New York Knicks นะครับผมฝั่งทางเจ้าบ้านซีซั่นนี้จบที่ สอง ในดิวิชั่นชนะ ห้าสิบ แพ้ สามสิบสอง โพสซีซั่นนี้ได้เจเลนบรันสันทำเฉลี่ย สามสิบสาม แต้มต่อเกม สามจุดแปด rebound เจ็ดจุดหก assist ดอนเต้ดิวิเชนโซทำเฉลี่ย สิบหกจุดเจ็ด แต้มต่อเกม สามจุดเจ็ด rebound อีก สองจุดเจ็ด assist จอชฮาร์ททำเฉลี่ย สิบห้าจุดหก แต้มต่อเกม สิบสองจุดสาม rebound อีก สี่จุดแปด assist ครับแล้วมาดูฝั่งทางทีมเยือนนะครับผมฝั่งทางเพเซอร์จบอันดับที่ สาม ในดิวิชั่นชนะ สี่สิบเจ็ด แพ้ สามสิบห้า โพสซีซั่นนี้ได้เสียแคมครับทำเฉลี่ย ยี่สิบจุดเจ็ด แต้มต่อเกม เจ็ดจุดเก้า rebound อีก สามจุดห้า assist ไทลิสแฮร์ริเบอร์ตันทำเฉลี่ย สิบเก้าจุดหนึ่ง แต้มต่อเกม ห้าจุดสาม rebound อีก แปดจุดห้า assist ส่วนเรื่องความพร้อมของผู้เล่นนะครับผมมีเอาไปทั้งหมด สอง คนมีฝั่งทาง New York Knicks ทั้งนั้นเลยนะครับผมมีโอเจียโนนบีแล้วก็วอชิงตันจูเนียร์นะครับหลังจากเกมที่แล้วบรานสันฟอร์มเริ่มจะตกนะครับผมเกมนี้ผมให้ลองเพเซอร์ได้นิกชนะไม่เกิน สาม แต้มอย่างแน่นอนนะครับผมวันนี้ฟันธงนะใครที่อยากจะตามให้ตามไปที่ผู้สนับสนุนที่น่ารักของเราได้เลยลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์ใต้ description สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับผมแล้วนะครับผมแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ บาย